తప్పనక ఒప్పనక తాకాలని ఉంది, బుగ్గ తాకాలని ఉంది, రేపనక మాపనక పెట్ట.
สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นการแนะนำโปรแกรมคอมพิวเตอร์ กุมารบีม เวอร์ชัน 1.00 นะครับ ซึ่งเป็น โปรแกรมที่วิเคราะห์และออกแบบคานนะครับ วิเคราะห์โดยวิธี Three Moment นะฮะ แล้วก็ออกแบบโดยวิธีกำลังนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะชื่อว่ากุมารบีมนะ 1-00 นะครับ เวลาเปิดก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะมีการป้อน password นิดหน่อยนะครับ เมื่อป้อนถูกต้องแล้วเนี่ย ก็จะเข้าไปสู่หน้าตาของโปรแกรมนะครับ การป้อนข้อมูลหลักๆเลยก็คือเป็น toolbar นะครับ ส่วน ที่เป็นเมนูเนี่ยจะมีเป็นเมนูพิมพ์นะครับ แล้วก็ช่วยเหลือก็จะมีรายละเอียดโดยย่อของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับกุมารบีมว่า ผู้พัฒนาคือใครนะครับ ผู้สนับสนุนก็คือ Tumcivil.com นั่นเองนะครับ ส่วนกลุ่มของ toolbar เนี่ย ก็จะแบ่งได้เป็น กลุ่มแรกก็คือกลุ่มจัดการไฟล์นะครับ กลุ่มต่อมาก็คือการ ป้อนข้อมูลหลักๆนะฮะ แล้วก็ ป้อนน้ำหนักบรรทุก นะครับแล้วมีการคำนวณ กลุ่มคำนวณนะครับ กลุ่มผลลัพธ์ที่เป็นข้อความ นะฮะ กลุ่มผลลัพธ์ที่เป็นกราฟิก นะแล้วก็ การซูมเข้าซูมออกมุมมองปกติ แล้วก็ ปุ่มพิมพ์นะครับ เริ่มต้น ในการทำงาน โปรแกรมนี้ก็จะง่ายมากนะฮะ ก็คือตัวเริ่มต้นเนี่ย ก็จะมีตัวชื่อโครงการกับวิศวกร ตรงนี้เนี่ยจะไปปรากฏในตอน พิมพ์ออกกระดาษนะครับ เราก็ใส่ไปนะฮะ สมมติชื่อตามนี้ คลิกตกลง ต่อมาก็ป้อน ข้อมูลทั่วไป ก็จะมีขนาดหน้าตัดคานนะครับ ค่าความลึกประสิทธิผลต่างๆกำลังของคอนกรีต แล้วก็เหล็กเสริมนะฮะอัตราส่วนเหล็กเสริม นะครับ สมมติว่าตามนี้ไปก่อนนะยกตัวอย่างว่าเป็นตามนี้ คาน 20 40 นะครับ คลิกตกลง ต่อมาก็มาคลิกจำนวนและความยาวช่วงคานนะครับ ซึ่ง สูงสุดได้ 20 ช่วงนะฮะ สูงสุดได้ 20 ช่วง แล้วก็สามารถที่จะเลือกมีปลายยื่น ด้านซ้ายด้านขวา หรือถ้าทั้งสองด้านก็ได้นะครับ สมมุติผมสมมุติเพื่อให้ง่ายนะครับ สมมุติสัก 3 ช่วงนะฮะ แล้วก็มีปลายยื่น2ด้าน อาจจะ ระยะไม่เท่ากันนะครับ คลิกตกลง ก็จะปรากฏคานขึ้นมานะครับ แล้วก็ มี แนวให้ป้อนน้ำหนักบรรทุกนะครับ ส่วนน้ำหนักคานเองเนี่ยโปรแกรมจะคำนวณให้นะฮะ ตามหน้าตักที่เราป้อนเข้าไป น้ำหนักที่จะป้อนเข้าไปเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นน้ำหนักคงที่เพิ่มเติม เช่น ผนังอย่างนี้นะฮะ ถือว่าเป็นน้ำหนักคงที่เพิ่มเติมเข้าไป หรือว่าท็อปปิ้งต่างๆนะครับ ส่วนน้ำหนักจรก็ เป็นน้ำหนักที่ ถ่ายมาจากพื้นนะครับ หรือในกรณีที่ ออกแบบต่อเนื่องเนี่ยก็จะมีคานฝากนะ คานฝากเราก็สามารถที่จะแยกเป็น reaction เนื่องจากน้ำหนักคงที่เพิ่มเติม reaction น้ำหนักเนื่องจากน้ำหนักจรลงมาได้นะครับ โดยปุ่ม ที่ใช้งานก็จะมี4ปุ่มนี้นะครับ ถ้าเราเลือกน้ำหนักคงที่เพิ่มเติมแบบ uniform load เนี่ยเราก็คลิกปุ่มนี้พอคลิกปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีไอคอนจะเป็นรูป uniform load นะ แล้วก็ถ้าเราเลื่อนไปที่แนวคาน ของน้ำหนักคงที่เพิ่มเติมเนี่ย ก็จะเกิดสีแดงเกิดขึ้นนะครับ แล้วเมื่อเราคลิกเข้าไปโปรแกรมก็จะถามเราว่าน้ำหนักเป็นเท่าไหร่ นะฮะ ผมสมมุติตัวเลขขึ้นมานะหน่วยเป็นตันต่อเมตรนะครับ สมมุติให้ ลองหลากหลายดูนะฮะ เพื่อลองดู ว่าน้ำหนักหลากหลายเลยนะครับ ส่วน น้ำหนักคงที่เพิ่มเติมแบบจุดก็ อย่างที่บอกนะครับ ในกรณีที่ออกแบบ ต่อเนื่องนะมีคานฝาก ก็จะมี reaction ของคานฝากมานะครับ พอคลิกปุ่มนี้ก็จะเป็นไอคอนจะเป็นรูป point load นะฮะ พอเราเลื่อนมาที่นี่ก็จะเกิด แถบแดงเกิดขึ้นเหมือนกันนะพอคลิกเข้าไปเนี่ย ก็จะมีให้ป้อนค่า P ป้อนค่า D นะครับ ได้ถึง 5 ตัวนะครับ 5 point load ใน 1 ช่วงคานนะครับ สมมุตินะฮะ P เท่ากับ1ตัน 1 ตันนะครับ ระยะ 2 เมตรนะ ก็คลิกตกลง นี่นะครับ ถ้าต้องการมากกว่า 1 ทดลองดูนะครับ point load ที่มากกว่า 1 มี 2 เมตร พอเราคลิกตัวนี้นะฮะ ก็จะมี point load เพิ่ม ให้ป้อนเข้ามานะครับ point load แนวที่ 2 สมมติ 2 ตัน 3 เมตรนะครับ ทดลองดูนะครับ ก็จะเกิด point load 2 ตัวแบบนี้นะ มีระยะเกิดขึ้น ป้อนน้ำหนักจรนะฮะ เราก็สามารถที่เลือกได้อาจจะเลือกสลับ คานเว้นคานอะไรก็แล้วแต่นะครับ สมมติค่า นะฮะ ถ้ามี point load ก็เหมือนกันนะครับ point load ของน้ำหนักจร สมมติให้อยู่ในแนวเดียวกันคล้ายกับมีการฝากมานะฮะ อันนี้ก็จะต้องเป็น2สมมติค่านะครับ เป็น3อันนี้ มันก็จะเกิดอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือน้ำหนักที่เราป้อนเข้าไปแล้วคานรู้หน้าตัดแล้ว หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะคำนวณได้แล้ว นะครับ แต่ก่อนที่คำนวณเนี่ย ดูวิธีกำลังเนี่ยก็จะมีตัวคูณน้ำหนักบรรทุกนะครับ ว่าจะใช้เท่าไหร่ ก็ตั้งไว้เป็นค่า default นะครับว่า dead load คือ 1.4 live load คือ 1.7 เราสามารถเปลี่ยนค่าได้นะครับ สมมุติไม่เปลี่ยนคลิกตกลง พอคลิกตกลงปุ๊บเราก็สามารถที่จะเลือกวิเคราะห์และออกแบบได้นะ คลิกคำนวณเสร็จแล้วนะครับคลิกปุ่มออก หลังจากนั้นเราอยากดูอะไรเราสามารถดูได้นะครับ มันจะแบ่งออกเป็นกลุ่มของ Service Load ก็คือน้ำหนักที่ยังไม่คูณ ตัวคูณน้ำหนักทุกเข้าไปนะ น้ำหนักใช้งาน กับน้ำหนักเพิ่มค่าคือ factor load ก็คือที่คูณ ตัวคูณเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมี แรงปฏิกิริยาคือ reaction นะครับ แรงเฉือนนะแรงเฉือนใช้งาน โมเมนต์ใช้งานนะครับ อีกกลุ่มนึงก็คือ แรงปฏิกิริยาเพิ่มค่านะฮะ แรงเฉือนเพิ่มค่า โมเมนต์เพิ่มค่า นะ หรือเรามาดูที่กราฟิกก็ได้นะครับ แรงปฏิกิริยา ใช้งานนะ แรงเฉือนใช้งาน โมเมนต์ดัดใช้งาน นะครับ แรงปฏิกิริยาเพิ่มค่านะจาก 1.4 DL บวก 17 LL คูณเข้าไป แรงเฉือนเพิ่มค่านะ คูณน้ำหนักทุกเข้าไปแล้วด้วยค่าตัวนี้ 1.4 DL กับบวก 17 LL โมเมนต์ดัดเพิ่มค่านะครับ เราก็สามารถที่จะดูได้ ส่วนการออกแบบเราก็คลิกที่ปุ่มนี้นะครับ ก็จะมีว่าได้ AS เท่าไหร่ในแต่ละช่วงนะฮะ ใน 1 ช่วงเนี่ยก็จะมี ที่รองรับซ้ายที่รองรับขวาแล้วก็ที่ v เท่ากับ0นะครับ ตัวไหนเป็น0ก็ไม่แสดงนะฮะ ค่าแรงเฉือนแล้วก็ระยะเรียง ที่ มากสุดนะ ในแต่ละช่วง เราสามารถที่จะเซฟข้อมูลที่เราทำไว้ได้นะโดยการคลิกตัวนี้นะครับ บันทึกไฟล์นะฮะ สมมติชื่อไฟล์ test 1คลิกเซฟ ครับก็จะเกิด ชื่อตรง Title Bar ให้นะฮะ สมมติถ้าเราปิด ไฟล์ตัวนี้ไปแล้วเราจะดูกลับมาดูนะแล้วก็คลิกที่ Open นะเปิดไฟล์ ครับ test 1นะมันก็กลับค่ามานะครับแล้วก็มาเลือกคำนวณ ใหม่อีกครั้ง ก็จะได้ค่าเดิมนะครับ ขั้นตอนก็จะมีหลักๆก็จะมีเท่านี้นะฮะ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามา ที่เพิ่มมาเพื่อช่วยให้ผู้ใช้สะดวกขึ้นก็คือ รายละเอียดการเสริมเหล็กคานนะฮะ เราคลิกเข้าไปเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็คือให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะ ไม่ต้องเขียน หน้าตัดคานเองนะฮะเป็นหน้าตัดตามขวางนะฮะไม่ต้องเขียนรายละเอียดการเสริมเหล็กคานหน้าตามขวางนะครับ ซึ่งจำนวนเบอร์คานในเวอร์ชันนี้ได้ไม่เกิน 6 นะฮะ สมมุติมี 2 เบอร์ เราก็ป้อนเข้าไป นะคลิกตกลง เบอร์แรกเท่าไหร่นะเบอร์แรกสมมุติกว้าง 15 ลึก 40 ใช้เหล็ก DB 16 สมมตินะ จำนวนเหล็กบน แถว 1 มี 2 แถว 2 มีหรือไม่มีก็ได้นะสมมติว่ามี แถว 1 เป็น 3 นะสมมตินะแถว 2 เป็น 2 นะครับ เหล็กปลอก RB6 จำนวน 1 ปลอกระยะเรียงเท่าไหร่ก็ว่าไปนะฮะ สมมุติใช้ตามนี้ เหล็กล่างสมมุติแถวที่ 2 นี่มี 2 ตัว แถวที่ 1 มี 4 ตัวสมมุตินะฮะ อันนี้ก็จบไป 1 เบอร์ พอเบอร์ที่ 2 พอคลิกเข้าไปอีก เราก็มา ใส่ใหม่นะฮะ สมมุติเบอร์ 2 เป็น 20 คือจุด2 40นะเหล็กบนมี 2 เหล็กล่างไม่มี นะครับ สมมติอันนี้ระยะเรียงจุด15สมมตินะครับ แถวล่าง เหล็กล่าง แถว 1 มี 3 แถว 2 มี 2 สมมตินะ พอคลิกถัดไปโปรแกรมก็จะแสดงค่าที่เราป้อนเข้าไปให้นะ เป็นรูปหน้าตัดซึ่งสามารถที่จะพิมพ์ได้ด้วยนะครับ เราสามารถย้อนกลับไปแก้ไขก็ได้นะฮะ แล้วก็เอามาดูใหม่ นะครับสมมุติว่าเรา แก้ไขเป็น DB12 สมมุตินะ ก็จะเป็น DB12 หรือจะเป็น RB ก็ได้นะ RB15 สมมุติ RB19 อย่างเงี้ย มันก็จะเป็น RB19 แสดงให้เห็นนะสามารถที่พิมพ์ได้นะ พิมพ์เป็นออกกระดาษได้นะครับ ส่วนผลลัพธ์พวกนี้ก็สามารถที่พิมพ์ออกกระดาษได้เช่นกันนะครับ พิมพ์ผลลัพธ์ถ้าเลือกพิมพ์ทีละอันก็มาใช้เมนูนะฮะ หรือถ้าจะพิมพ์ผลลัพธ์เป็นข้อความทั้งหมดก็ตัวนี้นะฮะ ส่วนกราฟิกเนี่ยก็ใช้ ตัวเมนูก็ได้หรือปุ่มก็ได้นะครับ เป็นลักษณะของการพิมพ์ผลลัพธ์ที่แสดงอยู่ เช่น ถ้าเราต้องการพิมพ์ผลลัพธ์น้ำหนักบรรทุกใช้งานนะก็คลิกมาที่น้ำหนักบรรทุกใช้งานก่อน แล้วก็คลิก ค่อยมาคลิกพิมพ์นะครับ ถ้าต้องการดูโมเมนต์เพิ่มค่านะก็คลิกมาที่โมเมนต์เพิ่มค่าก่อน แล้วก็คลิก พิมพ์นะครับ ก็เท่านี้แหละครับ ง่ายๆนะครับ ตามสไตล์ กุมารบีม ครับขอบคุณครับ